สวัสดีทีมแม่ทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ สื่อและแฟนๆก็ยังคงพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่หยุดไม่พัก ย้อนกลับไปในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา น้องลิซ่าของเราได้ร่วมปรากฏตัวบนรันเวย์ Victoria's Secret สองพันยี่สิบสี่ จัดครั้งแรกในรอบ หก ปี แน่นอนว่าน้องลิซ่าเปิดการแสดงแรกกับ Rockstar ฉบับรีมิกซ์พร้อมกับเดินสับบนเวทีนะคะ เปิดตัวนางแบบชื่อดังระดับโลก จีจี้ฮาดิดนะคะ เดินสวยสับฉบับตัวแม่ตัวมัม ตามด้วยนางฟ้า Victoria's Secret คนอื่นๆนะคะ เดินสับบนรันเวย์นี้ ส่วนน้องลิซ่าก็ไม่จมไม่หายไม่ตายนางฟ้าวิกตอเรียกันเลยทีเดียวค่ะ ลิซ่าก็เดินสับบนรันเวย์นี้ด้วยเช่นกัน น้องลิซ่าก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองของสื่อและแฟนๆต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก ทางบัญชี Loud Company Instagram ของน้องลิซ่านะคะ ก็ได้มาแชร์ข่าว Billboard ค่ะ ที่ได้ตีข่าวน้องลิซ่าบน Instagram นะคะ ก็บอกว่าลิซ่าขี่มอเตอร์ไซค์เปิดตัวแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret พร้อมกับโชว์เพลง Rockstar Victoria's Secret กลับมาที่นิวยอร์กซิตี้ เริ่มการแสดงแรกจากนางฟ้าลิซ่าจาก K-pop ขี่จักรยานยนต์พร้อมกับการแสดงเพลงฮิต Rockstar กับชุด ทูพีซหนังสีดำ Rockstar ลิซ่าโดดลงมาจากจักรยานยนต์ พร้อมกับแดนเซอร์เปิดตัวบนรันเวย์นี้ หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นหนึ่งในนางแบบวิกตอเรียหรือไม่ กับการแสดงเพลงฮิตช่างไร้ที่ติของลิซ่านางฟ้า Victoria's Secret นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ เอ่อเราจะได้เห็นน้องลิซ่าและทางค่าย Loud Company ได้มีการแชร์ข่าวลงบน Instagram Story นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสื่อต่างก็ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวเป็นที่จับตามอง นี่ก็คือข้อพิสูจน์นะคะ การเป็นศิลปินดังระดับโลกของน้องลิซ่าโลดแล่นในวงการอุตสาหกรรมระดับโลกนะคะ ในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างน่าภูมิใจประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ร้องแรป แดนซ์แฟชั่น ทุกอย่างคือรวมไว้กับลิซ่าคนเดียวแฟชั่นธุรกิจ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของผลงานเพลงนะคะ ก็ยังคงปังปุริเย่ในการสตรีมมิ่งครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของศิลปิน K-pop บน Billboard Global สองร้อย ในปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับที่ หนึ่ง ก็ยังคงครองด้วยน้องลิซ่ากับเพลง Rockstar เก้าสิบสี่จุดสอง ล้าน จิมินแห่ง บี ที เอส กับเพลง Who นะคะ เก้าสิบจุดห้า ล้าน และอันดับที่ สาม ตกเป็นของเจนนี่กับเพลงมันตานะคะ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ล้านนั่นเองละค่ะ ถ้าทีมแม่คนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ